ในความเงียบมีบางสิ่ง ยังไม่ได้ถูกพูด บางคำมั่นที่เรายังถือไว้ บางคำสัญญา ที่ยังวน ในสนามพลังของเรา วันนี้ เราจะไม่รีบวางมัน แต่จะมองมันอย่างเข้าใจ หรือรหัสของคำมั่นทุกมิติ ที่ไม่ตรงกับแสงของปัจจุบันอีกต่อไป เธอที่รัก เราได้ตั้งคำมั่นมากมายในชีวิตนี้ กับตัวเอง กับคนรัก กับครอบครัว กับกลุ่มทางจิตวิญญาณ กับผู้นำ กับสิ่งที่เราเรียกว่า เจตนารมณ์ร่วม แม้กระทั่งกับสิ่งที่มองไม่เห็น ดวงจิตบางดวงในมิติอื่น หรือภารกิจข้ามกาลเวลา เราตั้งคำมั่นด้วยเจตนาดี ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ แต่บ่อยครั้งเราตั้งมัน ในจุดที่เรายังไม่เห็นทั้งหมด เมื่อโตขึ้น แสงที่ถือเปลี่ยนไป เราจึงเริ่มเห็นว่า คำมั่นบางประการนั้น กลายเป็นพันธนาการที่พันเราไว้โดยไม่รู้ตัว บางคำมั่นแฝงด้วยความกลัว บางคำมั่นแฝงด้วยการยอมจำนน ต่ออำนาจของผู้อื่น บางคำมั่นปลอมตัวมาในนามของความรัก ความจงรักภักดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนั้นกลายเป็นเงาลวง ที่พาเราหมุนวน อยู่ในวังวนแห่งการควบคุม ผู้นำบางคนเคยบริสุทธิ์ แต่เมื่อมีผู้ติดตามมากขึ้น เขากลายเป็นศูนย์กลางของพลัง และคำมั่นที่เราเคยให้ไว้ กลายเป็นเครื่องมือของการยึดถือ แม้จะไม่เคยมีใครบังคับ แต่เราคือ ผู้ที่ผูกพันธนาการตนเอง ด้วยคำว่า สัตย์ซื่อ ในช่วงรอยต่อเช่นนี้ บางคนยังไม่เห็นเงาในคำมั่นเดิม เขาจึงยึดถือมันไว้สุดหัวใจ แล้วมองคนที่ถอนตัวว่าทรยศ บางคนเริ่มเห็น แต่ยังกลัว กลัวจะผิด กลัวจะเสียเพื่อน เสียกลุ่ม เสียความหมายที่เคยยึด บางคนเริ่มวาง แต่หัวใจยังเจ็บ เพราะเคยรัก เคยศรัทธา แต่การวางคำมั่นไม่ใช่การทรยศ แต่คือการรักให้ลึกกว่าเดิม คือการเคารพแสงมากกว่าอดีต เพราะแสงไม่ควบคุม แสงจะไม่ผูกไว้กับคำใดเลย แม้แต่คำว่าตลอดไป หากมันไม่ตรงแสงในตอนนี้ ตอนนี้เราขอเชิญคุณวางใจในแสงของตน หลับตาในใจ แล้วเรียกคำมั่นทุกคำ ทุกชั้น ทุกชาติ ทุกมิติ ทุกคำที่ออกเสียง ทั้งคำที่ตั้งใจไว้เงียบๆ ทั้งที่รู้ว่าผูก ทั้งที่ลืมไปแล้วว่ามี ขอให้คุณภาวนาในใจ ขอถอนคำมั่น คำสัญญา ทุกประเภท ที่ไม่ตรงกับแสงบริสุทธิ์ในตอนนี้ ขอคืนพันธะทุกสายที่เคยผูกไว้กับใคร หรือสิ่งใด ขอให้อยู่กับแสงของตนอย่างอิสระ เพื่อจะรักใหม่ โดยไม่มีโซ่ ขอถอนคำมั่นคำสัญญาทุกประเภท ที่ไม่ตรงกับแสงบริสุทธิ์ในตอนนี้ ขอคืนพันธะทุกสาย ที่เคยผูกไว้กับใคร หรือสิ่งใด ขอให้อยู่กับแสงของตนอย่างอิสระ เพื่อจะรักใหม่ โดยไม่มีโซ่ ขอขอบคุณคำมั่นเดิม ที่เคยพาเรามาถึงจุดนี้ ขอบคุณทุกบทบาทที่เคยรัก ขอบคุณผู้นำทุกดวงจิตที่เคยร่วมทาง แต่วันนี้แสงของเราเปลี่ยนไปแล้ว เราจะไม่พิสูจน์อะไรอีก เราไม่ต้องอยู่ในกลุ่มใด เพื่อยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ของเรา แสงของเราคือความศักดิ์สิทธิ์โดยตัวมันเอง และศรียันเงียบๆอยู่ในนั้น ในพื้นที่ใหม่ที่ไม่มีคำมั่น ไม่มีพันธะ ไม่มีคำว่าต้อง มีเพียงความเข้าใจ และความเบาที่ลึก จนปลดได้หมดทุกสิ่ง เมื่อทุกคำมั่นถูกวางลงอย่างอ่อนโยน เมื่อพันธนาการเงาละลายกลับสู่แสง เราจึงไม่ต้องยึดสิ่งใด ไม่ต้องแบกอะไร ไม่ต้องพิสูจน์ แม้แต่ความดีของตน ขณะนี้เราขอพาทุกสิ่งกลับคืนสู่ ความว่างใสแห่งแสงแท้ กลับเข้าสู่อ้อมกอดของต้นกำเนิด กลับเข้าสู่อ้อมกอดของต้นกำเนิด ที่ไม่มีการควบคุม ไม่มีการแบ่งแยก มีเพียงการอยู่อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ในความเงียบนี้ เสียงของศรียันต์ยังคงแผ่สว่าง โดยไม่ต้องกล่าวคำใด เราพร้อมแล้วที่จะดำเนินอยู่ในแสงปัจจุบันอย่างอิสระ อย่างเบา อย่างแท้จริง กลับบ้านแล้ว ด้วยหัวใจที่ว่างใส ในความเงียบมีบางสิ่งยังไม่ได้ถูกพูด บางคำมั่นที่เรายังถือไว้ บางคำสัญญาที่ยังวนในสนามพลังของเรา วันนี้เราจะไม่รีบวางมัน แต่จะมองมันอย่างเข้าใจ หรือรหัสของคำมั่นทุกมิติที่ไม่ตรงกับแสงของปัจจุบันอีกต่อไป เธอที่รัก เราได้ตั้งคำมั่นมากมายในชีวิตนี้ กับตัวเอง กับคนรัก กับครอบครัว กับกลุ่มทางจิตวิญญาณ กับผู้นำ กับสิ่งที่เราเรียกว่า เจตนารมณ์ร่วม แม้กระทั่งกับสิ่งที่มองไม่เห็น ดวงจิตบางดวงในมิติอื่น หรือภารกิจข้ามกาลเวลา เราตั้งคำมั่นด้วยเจตนาดี ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ แต่บ่อยครั้งเราตั้งมันในจุดที่เรายังไม่เห็นทั้งหมด เมื่อโตขึ้น แสงที่ถือเปลี่ยนไป เราจึงเริ่มเห็นว่า คำมั่นบางประการนั้น กลายเป็นพันธนาการที่พันเราไว้โดยไม่รู้ตัว บางคำมั่นแฝงด้วยความกลัว บางคำมั่นแฝงด้วยการยอมจำนนต่ออำนาจของผู้อื่น บางคำมั่นปลอมตัวมาในนามของความรัก ความจงรักภักดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนั้นกลายเป็นเงาลวง ที่พาเราหมุนวนอยู่ในวังวนแห่งการควบคุม ผู้นำบางคนเคยบริสุทธิ์ แต่เมื่อมีผู้ติดตามมากขึ้น เขากลายเป็นศูนย์กลางของพลัง และคำมั่นที่เราเคยให้ไว้ กลายเป็นเครื่องมือของการยึดถือ แม้จะไม่เคยมีใครบังคับ แต่เราคือผู้ที่ผูกพันธนาการตนเอง ด้วยคำว่า สัตย์ซื่อ ในช่วงรอยต่อเช่นนี้ บางคนยังไม่เห็นเงาในคำมั่นเดิม เขาจึงยึดถือมันไว้สุดหัวใจ แล้วมองคนที่ถอนตัวว่าทรยศ บางคนเริ่มเห็น แต่ยังกลัว กลัวจะผิด กลัวจะเสียเพื่อน เสียกลุ่ม เสียความหมายที่เคยยึด บางคนเริ่มวาง แต่หัวใจยังเจ็บ เพราะเคยรัก เคยศรัทธา แต่การวางคำมั่นไม่ใช่การทรยศ แต่คือการรักให้ลึกกว่าเดิม คือการเคารพแสงมากกว่าอดีต เพราะแสงไม่ควบคุม แสงจะไม่ผูกไว้กับคำใดเลย แม้แต่คำว่าตลอดไป หากมันไม่ตรงแสงในตอนนี้ ตอนนี้เราขอเชิญคุณวางใจในแสงของตน หลับตาในใจ แล้วเรียกคำมั่นทุกคำ ทุกชั้น ทุกชาติ ทุกมิติ ทุกคำที่ออกเสียง ทั้งคำที่ตั้งใจไว้เงียบๆ ทั้งที่รู้ว่าผูก ทั้งที่ลืมไปแล้วว่ามี ขอให้คุณภาวนาในใจ ขอถอนคำมั่น คำสัญญา ทุกประเภท ที่ไม่ตรงกับแสงบริสุทธิ์ในตอนนี้ ขอคืนพันธะทุกสาย ที่เคยผูกไว้กับใคร หรือสิ่งใด ขอให้อยู่กับแสงของตนอย่างอิสระ เพื่อจะรักใหม่ โดยไม่มีโซ่ ขอถอนคำมั่นคำสัญญา ทุกประเภท ที่ไม่ตรงกับแสงบริสุทธิ์ในตอนนี้ ขอคืนพันธะทุกสาย ที่เคยผูกไว้กับใคร หรือสิ่งใด ขอให้อยู่กับแสงของตนอย่างอิสระ เพื่อจะรักใหม่ โดยไม่มีโซ่ ขอขอบคุณคำมั่นเดิม ที่เคยพาเรามาถึงจุดนี้ ขอบคุณทุกบทบาทที่เคยรับ ขอบคุณผู้นำทุกดวงจิตที่เคยร่วมทาง แต่วันนี้ แสงของเราเปลี่ยนไปแล้ว เราจะไม่พิสูจน์อะไรอีก เราไม่ต้องอยู่ในกลุ่มใด เพื่อยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ของเรา แสงของเราคือความศักดิ์สิทธิ์โดยตัวมันเอง และศรียันเงียบๆอยู่ในนั้น ในพื้นที่ใหม่ ที่ไม่มีคำมั่น ไม่มีพันธะ ไม่มีคำว่าต้อง มีเพียงความเข้าใจ และความเบาที่ลึก จนปลดได้หมดทุกสิ่ง เมื่อทุกคำมั่นถูกวางลง อย่างอ่อนโยน เมื่อพันธนาการเงา ละลายกลับสู่แสง เราจึงไม่ต้องยึดสิ่งใด ไม่ต้องแบกอะไร ไม่ต้องพิสูจน์ แม้แต่ความดีของตน ขณะนี้ เราขอพาทุกสิ่งกลับคืนสู่ ความว่างใสแห่งแสงแท้ กลับเข้าสู่อ้อมกอดของต้นกำเนิด กลับเข้าสู่อ้อมกอดของต้นกำเนิด ที่ไม่มีการควบคุม ไม่มีการแบ่งแยก มีเพียงการอยู่อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ในความเงียบนี้ เสียงของศรียันต์ยังคงแผ่สว่าง โดยไม่ต้องกล่าวคำใด เราพร้อมแล้วที่จะดำเนินอยู่ในแสงปัจจุบันอย่างอิสระ อย่างเบา อย่างแท้จริง กลับบ้านแล้ว ด้วยหัวใจที่ว่างใส